เสนอใหม่ เนื่องจากว่าอย่างนี้ครับ เนื่องจากว่าทางคุณปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย บอกที่ประชุมที่ยังไม่อนุมัติโครงการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปรัง ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกิน สิบ ไร่เนี่ย เพราะว่า ไปเจอว่า มันมีข้อมูลชาวนาที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรเพิ่มขึ้น หลายคนถามมาไร่ละพันชาวนาจะอดอยู่แล้ว เมื่อไหร่จะได้ยังไม่ได้นะครับ คือจริงๆเมื่อวานนี้มันมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ เรียกง่ายๆ นบขนะครับ มีคุณพิชัยชุนหวชิระ รองนายกและก็รัฐมนตรีคลังเป็นประธานนั่งหัวโต๊ะ ปรากฏว่าคุยกันแล้วให้กลับไปทำข้อมูลใหม่ ก็คือยังไม่ได้ไร่ละพัน ทำไมต้องกลับไปทำข้อมูลและนำมาเสนอใหม่ เนื่องจากว่าอย่างนี้ครับ เนื่องจากว่าทางคุณปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย บอกที่ประชุมที่ยังไม่อนุมัติโครงการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปรัง ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกิน สิบ ไร่เนี่ย เพราะว่า ไปเจอว่า มันมีข้อมูลชาวนาที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรเพิ่มขึ้นจากเดิม มันมีแค่ สามแสน ครัวเรือน มันเพิ่มมาเป็น แปดแสนห้าหมื่น ครัวเรือนด้วยกัน ทำให้งบประมาณที่จะต้องใช้จากเดิมมันมีแค่ สองพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท มันเพิ่มมาเป็น เจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาท ซึ่งมันเป็นงบประมาณที่เยอะมาก รองพิชัยก็เลยต้องให้กลับไปพิจารณา ไปดูตัวเลขซิ ไปดูรายละเอียดซิ และนำกลับมาพิจารณา พิจารณาใหม่ มิฉะนั้นแล้วไร่ละพันยังไม่ได้นะจ๊ะ
คมชาวนาและเกษตรกรไทยลุ้นการจ่ายเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทสูงสุดไม่เกิน สิบ ไร่จ่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทติดตามความคืบหน้าล่าสุดณปัจจุบันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรไทยทั่วประเทศอัปเดตข่าวสารกับไทยพังโคนบอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนหลายท่านก็สอบถามกันเข้ามาในเรื่องของโครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาทสูงสุดไม่เกิน สิบ ไร่จ่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทเนื่องจากว่าพี่น้องเกษตรกรหลายท่านก็ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรไปเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมาและณปัจจุบันนี้นะคะก็ล่วงเลยมาถึงเดือนกรกฎาคมก็มีการสอบถามไปยังกระทรวงเกษตรเองที่ได้พึ่งได้รัฐมนตรีนะคะที่เข้ามาดำรงตำแหน่งดูแลบริหารจัดการในส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยท่านอรรถกรนะคะ สิริรัตยากรก็ได้รับปากนะคะในเรื่องของการจ่ายเงินในครั้งนี้ว่าการจ่ายเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทสูงสุดไม่เกิน สิบ ไร่นั้นยังคงเดินหน้าต่ออย่างแน่นอนและที่สำคัญณปัจจุบันนี้กำลังหารือกับที่ประชุมในฝ่ายอนุกรรมการนะคะฝ่ายผลิตถึงเบื้องต้นเกณฑ์การจ่ายเงินและจำนวนผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ในการรับเงินในครั้งนี้ซึ่ง จำนวนกลุ่มแรกนะคะที่จะได้รับเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทสูงสุดไม่เกิน สิบ ไร่จ่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทก็จะเป็นกลุ่มที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรตัวเลขณปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่ แปดแส นห้าหมื่นหนึ่งพัน นะคะ กว่าครัวเรือนที่จะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินณปัจจุบันนี้นะคะก็อยู่ระหว่างการรวบรวมตัวเลขหากตัวเลขชัดเจนนิ่งแล้วก็จะนำเสนอไปยังนบข.เพื่ออนุมัติจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนเพราะว่าในส่วนนี้นะคะได้ผ่านครม.เป็นที่เรียบร้อยแล้วทางด้านครม.เองก็เห็นชอบในการจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังเนื่องจากหลายท่านนะคะก็ประสบปัญหาในเรื่องของราคาข้าวที่ตกต่ำอีกทั้งปัจจัยการผลิตก็ค่อนข้างมีต้นทุนที่สูงขึ้นดังนั้นนะคะทางด้านสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยโดยท่านปราโมทเจริญศิลป์เองก็ได้ฝากเน้นย้ำไปยังสองกระทรวงสำคัญไม่ว่าจะเป็นกระทรวงเกษตรนะคะแล้วก็กระทรวงพาณิชย์ถึงการควบคุมปุ๋ยนะคะหรือว่าต้นทุนการผลิตไม่ว่าจะเป็นสารกำจัดศัตรูพืชต่างๆให้มีราคาที่ลดลงเนื่องจากณปัจจุบันนี้ราคาค่อนข้างสูงสวนทางกันกับราคาข้าวที่ตกต่ำทำให้พี่น้องเกษตรกรไทยต้องแบกรับภาระในส่วนนี้เป็นจำนวนมากหากมีการควบคุมให้มีความเหมาะสมในเรื่องของต้นทุนการผลิตก็จะถือว่าเป็นการช่วยพี่น้องเกษตรกรไทยได้เป็นอย่างมากค่ะ ดังนั้นนะคะณปัจจุบันนี้การรับเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทสูงสุดไม่เกิน สิบ ไร่จ่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทยืนยันชัดเจนจากหลายๆภาคส่วนได้เงินแน่นอนค่ะคุณพ่อคุณแม่รอติดตามข่าวสารได้เลยนะคะส่วนจะได้วันไหนเมื่อไหร่อย่างไรก็ต้องรอการประชุมล่าสุดนี้จากทางด้านของ ฝ่ายอนุผลิตก่อนนะคะคาดว่าน่าจะประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์อาจจะรู้ผลสำหรับการจ่ายเงินในรอบนี้ท่านไหนที่ได้ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรก็ต้องกดติดตามช่องนี้ไว้จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสาร ส่วนอีก กลุ่มหนึ่งนะคะก็คือกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีประจำปี สองห้าหกแปดทับหกเก้า เกษตรกรนะคะที่ดำเนินการเพาะปลูกเรียบร้อยแล้วขอให้ท่านไปขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรโดยด่วนท่านไหนที่ดำเนินการขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรแล้วก็ขอให้เข้าไปตรวจสอบสถานะของท่านนะคะหากสถานะของท่านมีการแก้ไขจะได้รีบดำเนินการแก้ไขโดยด่วนเนื่องจากปีนี้ค่าเก็บเกี่ยวก็คาดว่าจะได้อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทแต่ใน หนึ่งพัน นี้จะถูกแบ่งเป็นกี่ส่วนนั้นก็ต้องรอความชัดเจนจากทางด้านของนบข.อีกรอบหนึ่งว่าจะมีการแบ่งสัดส่วนการจ่ายเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทเป็นกี่ส่วนแต่เบื้องต้นนะคะมีกระแสข่าวมาว่าอาจจะถูกแบ่งเป็นสองส่วนครึ่งหนึ่งอาจจะได้รับเป็นเงินสดส่วนอีกครึ่งหนึ่งอาจจะต้องได้ นำไปรูดซื้อสินค้าโดยผ่านแอปพลิเคชันของธกส แต่ตัวนี้นะคะก็เป็นเพียงแบบร่างยังไม่ได้ผ่านครม.ชัดเจนในการจ่ายเงินก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ดังนั้นนะคะคุณพ่อคุณแม่เกษตรกรไทยก็ต้องช่วยกันผลักดันในส่วนนี้นะคะพยายามเรียกร้องหรือพยายามช่วยกันนะคะ หากมีการช่วยเหลือนะคะในการเรียกร้องให้จ่ายเป็นเงินสดเต็มจำนวนนะคะก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้รับเป็นเงินสดเต็มไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะอันนี้ก็เป็นเพียงความคืบหน้าในการ ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามรับชมไม่อยากพลาดข่าวสารทันท่วงทีอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้สำหรับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ